โอเครองเท้าน่าจะดีเหมือนกันนะ เพราะว่า4ดาว โอเคดูสวยกว่า เปลี่ยนบ้าง <laughs> ดูแบบแน่นหนาดี โอเค เปลี่ยนนะ แต่เปลี่ยนสีไม่ได้ โอเค ตามนั้น ต่อกันเลยครับ Parallel Quest นำหมายเลข 32 Multiple Cell Junior Hunt นะการล่า Cell Junior หลายตัวนั่นเอง <laughs> แปลกันตรงๆ โอเค ลุย 7 ตัว เห็นเมื่อกี้ในเป้าหมายนะ โอเค ตัวเราเวล 84 ซุม 5 ได้นับป้า
So it's finally time for the real match.
ซุม โอเค ได้ฟิเซอร์ร่างแรก
I have no intention of fighting at full power.
โอเค ลุย เอาชนะเซลจูเนียร์7ตัว อ้าว แล้วไป
Let's get to it.
มาถึงก็ต้อง วาร์ปเลยเหรอ
Time for some fun.
โอเค วาร์ป ท้องฟ้า
You're weak!
ลุย เลย ไม่ต้องพูดพร่ำเพลง โอเค limit burst โอ๊ย มา วาร์ป วาร์ป อุ้ย แต่มันทันตลอดเลยเว้ย สาววาร์ป โอ้ เหมือนเราช้ากว่ามันไง โอเค งั้นต้องกินผลไม้ กับ hero pose หน่อย อุ้ย เกลุย ลุยซะก่อน อุ้ย เกซุปเปอร์ไซย่า3เลยแล้วกัน มันไวอ่ะ ต้องสงสัยต้องเล่นระยะไกล โอเค hero pose คาเมฮะเมฮะ โอเค โอตายพอดี
Be having fun.
หมดใช่ไหม ไป Open Field โอเค ทุ่งกว้าง เฮ้ย อันนี้ฉากนี้สวย โอเค ไคโอเคนคาเมฮะเมฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งตัว วาร์ป โอเค ตายไปอีกหนึ่งตัว โอ้โห อันนี้รวดเร็วเหลือเกินฉากนี้ ต้องไปอีกอันนึง หันให้ตรงก่อน แล้วก็ล็อกเป้า โอเค Wasteland โอเค พื้นที่รกร้าง ใครเอ่ยโอเคเซลจูเนียร์เหมือนเดิม3ตัว โอ้เราโดนทำซะเลย วะมันไวเหลือเกินไวใช่ไหมไวใช่ไหม คาเคน เกมไม่มีพลังกี่ โอ้ย โอเคลุย คือมันไวนะแต่ว่าพลังมันน้อย เอาชนะไม่ยาก
Yes, continue.
วาร์ป นี่แน่ stamina เราเยอะ นี่แน่นี่แน่ใช้เท้าวาร์ปบ่อย โอ้ย โอเค ลุยมัน เรียบร้อย โอเคมีตัวที่วาร์ปใหม่ เซลเกมสนาม เซลเกม
Well, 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 that's a shame. It seems you've disciplined my precious babies.
นี่นะ
You're gonna pay for that.
วาร์ป มันไวเหลือเกิน โอเค ติดแล้วติดกับ อ้าวเราโดนซะเลย โอเคทีออฟไม้ โอ้ยโดนมันทำ นี่แหละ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  เอาไปกิน ไม่ตายในคอมโบนี้ โอ้ย เต็มหน้า เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
I have no use for
มีเซลล์ perfect อ๋อมีเซลล์ตัวโตๆอยู่ด้วย
Not bad. Not bad at all.
นี่แน่นี่แน่ตัวใหญ่เหมือนจะช้ากว่าครับ โอเค
Not bad. And since I've got nothing else better to do right now, why not waste a few more moments with you?
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
I don't believe it. Even with all my perfect power, I should be
วาร์ปโอ เค
able to beat you easily.
ลุย มันวาร์ปด้วย ไม่คลามมาเลยหรอก ขี่ขึ้นช้าเหมือนกันนะ โอเคเอา Ultimate Finish สุดยอด คะแนน
<laughs> Nice.
8,000 นะครับ แรง A โอเคดี
Keep that up, my friend.
สำหรับ quest ไม่กี่ดาว 4 ดาวใช่ไหมโอเค ไม่มีอะไรพิเศษนะ มีแต่แคปซูลกับฉาก ครับ 4 ดาว Earth in Danger หมายเลข 13เดี๋ยวเลือกตัวเหมือนเดิมนะสุ่ม
Show me your power.
ได้ คูเลอร์ <laughs> กลับไปตัวละครที่เราเพิ่งสร้างนะ ไม่เอาไม่เอา โอเค เอาฟิเซอร์ full power
Let me show you true terror.
เอ้ลุยเอาชนะเซล ก็เหมือน side quest มันก็ล้อไปตาม
I require no assistance.
เรื่องราวนะ โอเค หมดจะคุยเบจิต้า โอ้ย เก่งเกินไปแล้ว นี่ เอามั่ง นี่แน่
What happened? Stop, fool!
โอเคครับเพิ่มพลังหน่อยครับผลไม้
Getting annoying.
เดี๋ยวเริ่ม limit burst เลย รู้สึกมัน ไอ้นั่นอยู่ใช้ได้อยู่
Damn it!
การเกินได้ โอเคเรียบร้อยเวต้า
Think this
ใครมา
Come on!
น้าป้ากับลาดิส
Now then, I'll play with you a little. <laughs>
ได้เลย
Impossible! What?
นี่แน่น้าป้า นี่แน่
Now? You don't seem to know how scary I can be.
อ้าวเบจิต้าตื่นเลย
This has got to be a joke.
อ้าว
This is Super Vegeta! Calm down, Nappa.
เค กินผลไม้นะฮะระหว่าง ที่ยัง
Sorry.
หลอดกียังไม่เต็ม เพื่อแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าชั้น3
Keep it up.
เปลืองเลย คาเมฮะเมฮะ นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนเบจิต้าตื่นมาทำไมก็ตายอยู่ดี
It's not like you had a real opponent.
อ่ะ ใครต่อ
Playtime is over! I'll destroy you in an instant!
อยู่ไหนเนี่ย อ้ออยู่นั่น
Why,
นี่เรียบร้อย
won't let you get away with this!
มีใครมาอีก โอเคมีให้ไปที่อื่นนะ เมือง ตะวันตก
I'll kill every little Saiyan remaining.
มี ฟิเซอร์กับ อะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นลูกสมุนของฟิเซอร์ โอเคตายไปหนึ่ง
Why do you have so much power?
ฟิเซอร์สู้กับฟิเซอร์
I haven't exercised this much in a while.
โอเคตายไปอีก หนึ่ง
Now let's finish this.
รวดเร็วมาก กีนิว
Call yourself a warrior? Come fight me! I like you!
นี่นะ
Ginyu Force! Captain Ginyu!
เนี่ย
Let's go! This will be an exceptionally fun battle!
โอ้ฟิเซอร์ตื่น โอ้ยนี่จะทุบเหรอ
How can this be?
โอเค กีนิว มา ตายซากีนิวเรียบร้อย
So sorry!
ฟิเซอร์
It seems to me this will be the last time I see your stupid dance.
เป็นมันฟอร์ม
Farewell.
นี่แน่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 เรียบร้อย อย่างรวดเร็ว โอเคพอ landing นั่นไงมี นี่น่าจะเหมือนจะให้ดราก้อนบอลนะถ้าเราสู้ดี
Why do you have so much power?
Limit Burst ใช้ไปแล้ว เรียบร้อยไปหนึ่งตัว นี่นะ โอ้ยโดนฆ่าใคร
Tired already?
อ้ว อ้วอุ้ย เริ่มเลือดเริ่ม เติมเลือดก่อนเติมเลือด แรงเหมือนกันฮะ อุ้ย เข้าไปปะทะ นี่แน่ อุ้ยคนนี้เก่งเว้ย ซูเปอร์ไซย่า3โอ้มันใช้ท่า การไม่พักไม่ได้ด้วย ว้าไม่ได้อ่ะ ก็ stamina เต็มอยู่นะ โอเค จัดการไปอีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายตัวนี้ยากใช้ท่าเยอะด้วย ได้ key item ได้ดราก้อนบอลแล้วใช่ไหม ตายซะ บังอาจทำซะทำเราซะ โอเคเรียบร้อย อย่าลืมนะตรงนี้กลับมา Port Landing แล้วก็เจอ3ตัว ก็จะทำให้ อาจจะได้ดราก้อนบอล กินแล้วกันไปไหนต่อเนี่ย โอเค ที่เดิมอะ เมืองตะวันตกแล้วก็ไปอีกประตูหนึ่ง นั่น เหลือ8 นาที จะหลั่นล้าไม่ได้เพราะว่า เวลาอาจจะหมดได้
My true powers will have you cowering in fear like a little baby.
โอเค Cell Perfect Form ร่างสมบูรณ์ นี่แน่เต็มหน้าเราก็โดนกัน
Not bad. Not bad at all.
นี่แน่
Not bad. And since I've got nothing else better to do,
ตรงนี้มันไป
why not waste a few more moments with you?
เรียบร้อย โอ้โหยังมาอีกอะ
I'm here again!
<laughs> เซลจูเนียร์ สีฟ้า นี่แน่ ลุยลุยลุย คาเมฮาเมฮาตายไปหนึ่งตัวอย่างรวดเร็ว วาร์ป โอเค นี่เจอคอมโบ คาเม เย่เรียบร้อย เคเซลยังตื่นมาอีก
Hurry it up! This is just irritating!
เอ้า เวจิต้ากับฟรีเซอร์มาช่วยอีก เอ้า โดนมัน เอาลุยเวจิต้าเลย โอ้ยมันลุยสองคนระเบิดนี่แน่ อย่าลุมฉันสิโอเคเวจิต้าตายไปหนึ่ง
Super Saiyan supposed to be almighty?
โอเคกิน ผลไม้ก่อนไหม นี้มาทำเราเหรอ
No, this isn't possible.
โอเค Ultimate Finish
My perfect form should be invincible.
เยี่ยม
I can't stand losing like this.
แต่เลือดเราลงเยอะเหมือนกันนะ Quest Great Success คะแนนอยู่ที่
Awesome!
9,001 โอ้แรง
Wow,
S ดีมาก
there's no way I can match that!
โอเคไม่มีอะไรสำคัญนะ ของที่ได้มาแต่ก็เยอะได้เยอะอยู่ โอ้นี่ไงดราก้อนบอล6ดาว เย่ โอเคต่อ หมายเลข34 Return of Ginyu Force การกลับมาของกองทัพกินิว ไป เดี๋ยวเลือกตัว สุ่มได้ จอมมารบูร่างเด็กซูเปอร์วิลเลียน โอเคหมายเลข17ว้าว
This is pointless.
โอเคเอาชนะสมาชิกกองทัพกินิว ให้หมด
You're gonna have to fight us all. This should be a fun.
มาถึงให้วาร์ปเลย โอเค
Lowly little monkey.
เอ้ตัวพลังจิตนี่ถ้าแบบเก่งคอม AI เก่งๆนี่ก็เก่งมากเลยนะ เพราะมันมีตัวแบบว่าสต็อปปุ
How can this be?
โอเคกินผลไม้
Me? Beaten this badly?
ลุยวาร์ปนี่แน่ อ้าวโดนพลังจิตยังไงใช่ไหมค้างเลย
Let down this.
โอ้ อุ้ย ถือว่ายากเหมือนกันนะ
Where the heck did he hide all of this crazy power?
ติดติดขัด ขัด โอ้โหมันใช้ท่าเยอะ
Huh. Well, that was unexpected.
นี่แน่โอ้โดนพลังจิตแล้ว
Against the likes of you!
Why?
โอเคตายไปหนึ่งตัว
We're the invincible Ginyu Force!
What are you doing, Whis? Playing dead?
ไปต่อที่ เมืองตะวันตก รอบนอก โอ้ เก limit burst บ้างครับมันเริ่ม
Power level out of you.
รีคูมก็ค่อนข้างจะแข็งนะถ้า AI
Down to all.
ยาก
That ambush attack was
โอเคตายเลยรีคูม
That was pretty good. Keep it up.
อ้าว อยู่ไหนกันโอเค มันมีพายุอยู่ ยังไม่ โอเคโอ้โหตายอย่างรวดเร็ว ใครมา
This will be a battle like none other before.
โอ้กัปตันกินิวในร่าง โกคูครับ
I never thought I'd see the day when I would actually have to show my true power.
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย การนั่น นี่แน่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 โอ้แบงเป็นซุปเปอร์ยา โอ้ยา
Now it's my turn.
นี่แน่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  ตายไปซะ โอเคครับกินผลไม้ก่อน นี่แน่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  เรียบร้อย ใครมาอีก โอเคต้องไปวาสแลน ที่ แคปซูลคอร์ปอเรชั่น เกมหมายเลข17นี่ก็เท่เหมือนกันนะ อยู่ไหนละจ๊ะมาแล้ว
Know your place, lowly scum!
ฟิเซอร์ฟูลพาวเวอร์ โอเคผลไม้ โอเคตั้งท่าโพสอีลีท ตำรวจสายตรวจจักรวาล โอ้ย โอ้ย โอ้ วับโอ้ย ระเบิดพลังนี่นะ ซุปเปอร์ไซยา3กัปตันกีนิวยังตามมาที่เป็นร่างโกคู นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
That would stop me!
เพิ่มพลังได้นี่หว่ามีท่าเพิ่มพลังดีมาก โอ้ยหลบ โอ้ย หลายมากเจ้า
Why do you have so much power?
เท้าเคนเข้ามาฮะไหมฮะ
Don't believe it! This is a nightmare!
เรียบร้อยไปหนึ่งตัวฟรีเซอร์
Dare you!
จบแล้วเหรอ อ๋อยังโอเคอยู่ไกล นี่แน่วาร์ปเข้าหา เขาเคนเข้ามาไหมฮะโอเคไม่มีพลังกี่ นี่ เรียบร้อยเอาไปเลย Ultimate Finish เลยสุดยอด คะแนนอยู่ที่
<laughs>
แรงเอ 8,300
Nice! You did it! Keep that up, my friend!
โอเค มี skill ใหม่ Crusher Ball เป็น Super Attack นะ แล้วก็ Ultimate Attack เป็น Paralyze ว้าว เก็บไว้ก่อน อ๋อได้จากไอตัวนั่นแน่เลย กองทัพกีนิวที่เป็นตัวพลังจิต ตัวเตี้ยๆ